สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรีนะคะสำหรับรุ่นนี้ออกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจะเป็นสามเจดีย์พญาหงส์คู่ค่ะ องค์พระมีสภาพสวยสมบูรณ์มากนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยกริบค่ะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ